พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ไม่เห็นแก่ตนเอง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะสุขสบายกันดีนะครับในช่วงนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับทางเชียงใหม่นี้นะครับตอนกลางคืนอากาศเริ่มเย็นตอนเช้าก็เริ่มมีหมอกลงมาแล้วนะครับเด็กๆก็เริ่มไม่ค่อยสบายกันละเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงจริงๆตอนหัวค่ำก็ยังมีอากาศอบอ้าวอยู่บ้างนะครับแต่พอตกดึกมาแล้วก็พอใกล้รุ่งเช้านะครับอากาศก็เริ่มหนาวเย็นลงมานะครับขอให้คุณผู้ฟังที่จะดูแลรักษาสุขภาพของท่านให้ดีในช่วงของอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนธรรมที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายอาจจะได้ยินได้ฟังคำเทศนา คำสอนแล้วก็อาจจะได้อ่านมาบ่อยแล้วนะครับเรื่องของชาวสมาเรียใจดีเป็นคำอุปมาที่พระเยซูได้ยกขึ้นมา พูดคุยเล่าให้กับบาเรียนผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติที่เข้ามาถามพระเยซูนะครับ ว่าเพื่อนบ้านของเขานั้นเป็นใครพระเยซูได้เล่าเรื่องของชาวสมาเรียใจดีให้กับเขานะครับเราจะมาศึกษาเนื้อความเนื้อหาของเรื่องราวของพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ด้วยกันเพื่อที่เราจะได้มุมมองในความเข้าใจจากบทเรียนนี้เพื่อจะนำมาใช้เป็นสิ่งที่ นำเราในการที่จะดำเนินชีวิตเหมือนกับที่พระเยซูยกตัวอย่างว่าชาวสมาเรียใจดีในคำอุปมานั้นเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของคนที่ถูกโจรปล้นนั้นเราจะตอบสนองและเราจะเป็นชาวสมาเรียคนนั้นจะกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยการเสียสละด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มที่เหมือนที่พระคำของพระเจ้าได้สอนเอาไว้ให้เรามาศึกษาร่วมกันนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้า ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่10ข้อที่25ถึงข้อที่37นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมลูกาบทที่10ข้อ25ถึงข้อ37มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ชาวสมาเรียใจดี มีผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งยืนขึ้นทดสอบพระองค์ทูลถามว่า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์ พระองค์ตรัสตอบว่า ในธรรมบัญญัติเขียนว่าอย่างไร ท่านอ่านแล้วเข้าใจอย่างไร เขาทูลตอบว่า พวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านด้วยสุดกำลังของท่านและด้วยสุดความคิดของท่าน และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านตอบถูกแล้ว จงไปทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิต แต่คนนั้นต้องการจะรักษาหน้าจึงทูลพระเยซูว่า ใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า พระเยซูตรัสตอบว่า มีชายคนหนึ่ง ลงจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโค และเขาถูกพวกโจรปล้น พวกโจรแย่งชิงเสื้อผ้าของเขา ทุบตีเขาแล้วทิ้งเขาไว้ในสภาพที่เกือบจะตายแล้ว เผอิญมีปุโรหิตคนหนึ่งเดินมาตามทางนั้น เมื่อเห็นคนนั้นแล้วก็เดินเลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง คนเลวีก็เหมือนกัน เมื่อมาถึงที่นั่นและเห็นแล้วก็เลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง แต่เมื่อชาวสมาเรียคนหนึ่งเดินทางผ่านมาใกล้คนนั้นเห็นแล้วก็มีใจสงสาร จึงเข้าไปหาเขา เอาเหล้าองุ่นกับน้ำมันเทใส่บาดแผลและเอาผ้ามาพันให้ แล้วให้เขาขึ้นขี่สัตว์ของตนเองพามาถึงโรงแรมและดูแลรักษาพยาบาลเขา วันรุ่งขึ้นก่อนจะไป เขาเอาเงิน2 เดนาริอันให้กับเจ้าของโรงแรมบอกว่า ช่วยรักษาเขาด้วย สำหรับเงินที่ต้องเสียเกินกว่านี้จะใช้ให้เมื่อกลับมา ท่านเห็นว่าใน3คนนั้นคนไหนถือได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้น เขาทูลตอบว่า คือคนนั้นแหละที่แสดงความเมตตาต่อเขา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้น จบพระธรรมลูกาบทที่10ข้อ25ถึงข้อ37คุณผู้ฟังครับในพระคัมภีร์แปลอีกฉบับหนึ่งนะครับได้เขียนว่า ดูเถิดมีบาเรียนคนหนึ่งยืนขึ้นทดลองพระองค์ทูลถามว่า อาจารย์เจ้าข้าข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์ สำหรับผู้ที่รู้เรื่องราวของธรรมบัญญัติผู้ที่เคร่งกฎธรรมเนียมอะไรต่างๆในที่นี้หมายถึงบาเรียนนะครับในฉบับนี้ได้กล่าวเอาไว้อย่างนั้น เขาถามว่าข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้มีชีวิตนิรันดร์ นี่เป็นคำถามแต่ว่ามาในเชิงทดสอบทดลองพระเยซูนะครับ เรามาดูเหตุจูงใจอาจจะมี4ประการที่ทำให้บาเรียนหรือผู้ที่เคร่งในธรรมบัญญัตินั้นทูลถามพระเยซูนั่นก็คือประการแรกนะครับ พระเยซูได้ทรงรับรองการมีชีวิตนิรันดร์ของบรรดาสาวกของพระองค์เอาไว้ และประการที่สองพระเยซูตรัสว่าการได้พบพระเยซูนั้นถือเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ และประการที่สาม เขาก็จะลือข่าวกันว่าพระเยซูกับเหล่าสาวกของพระองค์นั้นเพิกเฉยต่อธรรมบัญญัติที่พวกยิวเคารพนับถือปฏิบัติกัน สาวกและก็พระเยซูไม่ได้ปฏิบัติตามกฎธรรมเนียมบทธรรมบัญญัตินั้นอย่างเคร่งครัดเหมือนที่พวกเขากระทำกัน อันนี้อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเหตุให้บาเรียนคนนี้ได้มาทดสอบทดลองพระเยซูนะครับและประการที่ 4 เพราะเขาเชื่อว่ามนุษย์นั้นจะรอดได้ด้วยการประพฤติในบางสิ่งบางอย่างของมนุษย์เท่านั้น บาเรียนคนนี้นะครับเป็นผู้ที่เชื่อเรื่องการมีชีวิตนิรันดร์ และเขามั่นใจว่าเขาเองได้รับชีวิตนิรันดร์แล้ว เขาจึงไม่จำเป็นต้องแสวงหาหนทางแห่งชีวิตนิรันดร์ซ้ำอีก เขาจึงต้องการทูลถามเพียงเพื่อจะทดลองทดสอบความรู้แนวทางของพระเยซูเท่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับบาเรียนคนนี้เหมือนที่เราคุยกันไปนะครับเขาเป็นผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญในธรรมบัญญัติกฎเกณฑ์ในธรรมบัญญัติทุกข้ออย่างละเอียดนะครับและเขาเป็นผู้สอนธรรมบัญญัติด้วย แต่น่าเสียดายนะครับเขาไม่ได้เข้าใจ ข้อเท็จจริงของธรรมบัญญัติแก่นแท้หัวใจของธรรมบัญญัตินั้นเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าและเป็นความไม่รู้ฝ่ายวิญญาณของเขา แม้เขาจะได้เห็นพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดแล้วก็ตามทีนะครับแต่ด้วยท่าทีที่ไม่เชื่อของเขา เขามีเจตนาที่จะทดลององค์พระผู้ช่วยให้รอดเพียงด้านเดียวเท่านั้น แม้ว่าเขาจะได้พบชีวิตนิรันดร์แล้วก็ตาม แต่เขากลับไม่ได้ชีวิตนิรันดร์นั้นเลย เพราะเขาเข้าใจว่าการได้รับความรอด จะเป็นมาโดยการประพฤติปฏิบัติตามธรรมบัญญัติเท่านั้น แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับความรอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่อย่างใด แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเราเท่านั้น ในทุกวันนี้นะครับเรายังพบเห็นคนเป็นอันมากที่แสวงหาความรอดโดยการประพฤติปฏิบัติตามบางสิ่งบางอย่าง ในบางศาสนา ได้พยายามที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะให้ได้รับชีวิตนิรันดร์ แม้บางคนที่เป็นคริสเตียนแล้วก็ยังมี บางคนบางกลุ่มที่จะประพฤติบางสิ่งบางอย่างเพื่อหวังว่าจะได้รับชีวิตนิรันดร์ด้วยก็มีนะครับ แต่เราต้องไม่ลืมว่าความรอด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประพฤติหรือคุณงามความดีของมนุษย์เลยนะครับแต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อที่มีในพระเยซูคริสต์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับบาเรียนที่เชี่ยวชาญด้านธรรมบัญญัตินะครับเมื่อพระเยซูถามว่ามีในธรรมบัญญัตินั้นมีข้อความเขียนไว้ว่าอย่างไร เขาก็ตอบว่า จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าด้วยสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดของเจ้า และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ในพระบัญญัติ10ประการของพระเจ้านั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น2ตอนด้วยกันนะครับ ในตอนแรกตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่4นั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ และในข้อที่5เป็นต้นไปก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมนุษย์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของธรรมบัญญัติและเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของคริสเตียนเราอาจจะพูดอย่างนี้ได้ว่า ประการแรกพูดถึงเรื่องเบื้องบนนั่นก็คือเรื่องของการที่รักจงรักภักดีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและอีกประการหนึ่งอีกตอนหนึ่งพูดถึงเรื่องเบื้องล่างก็คือรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ พวกยิวนั้นเขาจะใช้เวลาในการท่องจำบทบัญญัติเหล่านี้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็น แต่ว่าน่าเสียดายเขาท่องจำอย่างเดียวนะครับไม่มีการลงมือปฏิบัติใดๆเลย ทั้งที่ธรรมบัญญัติไม่ได้มีไว้เพื่อให้ท่องจำเพียงอย่างเดียวแต่มีไว้ให้เป็นแนวทางปฏิบัติหรือให้ลงมือทำตาม ธรรมบัญญัติที่ปราศจากการประพฤติตามนั้นก็ไร้ผล พระเยซูจึงตรัสกับบาเรียนคนนั้นว่า จงกระทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิต นั่นก็คือว่าพระองค์ทรงบัญชาให้พวกเขาได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติข้อความต่างๆที่พวกเขาท่องจำนั้น แต่ตลอดระยะเวลาหลายพันปีที่ผ่านมาในอดีต หลังจากที่เขาได้รับธรรมบัญญัติ จากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ภูเขาซีนายแล้ว ก็ไม่มีผู้ใด ลงมือปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินั้นเลยแม้แต่คนเดียวไม่มีเลยจริงๆนะครับดังนั้น เมื่อมนุษย์พยายามที่จะปฏิบัติตามบทบัญญัติ แต่ปฏิบัติตามกันไม่ได้ มนุษย์จึงพบว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะปฏิบัติตามได้ หรืออาจจะพูดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ เขาจึงมีใจสำนึกผิดหันกลับมาไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเกิดเป็นความเชื่อของมนุษย์ที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ทางแห่งความรอดและทางแห่งชีวิตนิรันดร์นั้นก็คือเบื้องบน คือจงรักพระเจ้าและในเบื้องล่างคือจงรักเพื่อนบ้านเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะท่องจำธรรมบัญญัตินี้ ขอให้เราได้ตรวจสอบดูชีวิตของเราก่อนนะครับว่าเราได้รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจด้วยสุดกำลังของเรา และสิ้นสุดความคิดของเราแล้วหรือยัง และเราได้รักเพื่อนบ้านของเรา เหมือนกับที่เรารักตนเองแล้วหรือยัง คุณผู้ฟังครับ คำถามต่อไปที่บาเรียนนั้นถามพระเยซูก็น่าคิดนะครับเขาถามว่า พระองค์เจ้าข้าใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า น่าแปลกใจมากนะครับสำหรับคำถามของบาเรียนผู้นี้ผู้รู้ เชี่ยวชาญในธรรมบัญญัติเขาอยากได้ชีวิตนิรันดร์แต่เขาคงจะคิดว่าเพื่อนบ้านของเขาอาจจะเป็นกลุ่มพวกยิวหรือจะเป็นญาติหรือคนรู้จักที่อยู่ใกล้ชิดกัน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงตอบเขาโดยทางอ้อมโดยการใช้คำอุปมาเรื่องหนึ่งมาเล่าให้เขาฟังซึ่งก็แน่นอนนะครับเขาคงจะประหลาดใจมากว่าพระเยซูทำไมจึงหมายความว่าเพื่อนบ้านควรจะเป็นชาวสมาเรียซึ่งเป็นคนที่พวกเขาเกลียดชังนะครับ พระเยซูได้เล่าคำอุปมาว่า ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็มเพื่อไปยังเมืองเยริโค ในระหว่างทางเขาถูกโจรปล้น โจรนั้นได้แย่งชิงเสื้อผ้าและทุบตีเขา ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บและถูกทิ้งไว้ตามทางนั้น ใครสามารถช่วยชายคนนี้ให้มีชีวิตรอดได้ เหมือนกับที่พระองค์ถามว่าผู้ที่สามารถช่วยชายที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกโจรปล้นให้รอดได้นั้นจะเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านของเขาได้หรือไม่ ในเวลานั้น ชายหนุ่มบาเรียนคนนี้อาจจะคิดในใจว่าเรื่องนี้นะหรือแน่นอน ถ้าปุโรหิตหรือคนเลวีในประเทศของเขาพบเจอเรื่องนี้เขาเหล่านั้นก็จะช่วยคนนั้นให้รอดได้อย่างไม่ต้องสงสัยเขาคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าปุโรหิตหรือคนเลวีนั้นเป็นชนชั้นสูงซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณที่มีคนเคารพนับถือคนชนชาติอิสราเอลให้ความเคารพนับถืออย่างมากดังนั้น ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ที่น่าสมเพชน่าสงสารเช่นนี้ พวกเขาคงยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่คิดเสียดายอย่างแน่นอนที่จะช่วยชายที่บาดเจ็บคนนี้ แต่ในความเป็นจริงตามเรื่องเล่าของพระเยซูนั้น คนที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกโจรปล้นนั้น กลับไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรจากปุโรหิตหรือคนเลวีเลยแม้แต่น้อย เขาทั้งสองทั้งปุโรหิตทั้งคนเลวีต่างก็พากันเดินผ่านชายคนนั้นไปอีกฟากหนึ่งเดินผ่านไปเฉยๆโดยไม่ได้ลงมือช่วยเหลืออะไรเลยนะครับ ซึ่งจากคำอุปมาข้างต้นนี้นะครับคนที่ถูกโจรปล้นและได้รับบาดเจ็บนั้นมีความหมายหมายถึงมนุษย์ทุกคนที่ตกอยู่ในห้วงแห่งความตายเพราะความผิดบาปของเขา ส่วนโจรนั้นก็คือความบาปที่คอยจะทำร้ายซ้ำเติมให้มนุษย์ต้องตายต้องพินาศต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับ ส่วนผู้ที่สามารถช่วยมนุษย์ทุกคนซึ่งตกอยู่ในห้วงของความตายนั้นได้ ไม่ใช่พวกปุโรหิตหรือคนเลวีหรือธรรมบัญญัติ แต่ว่าเป็นพระเยซูคริสต์ผู้เสด็จมาเพื่อช่วยคนบาปเพียงผู้เดียวเท่านั้น ดังนั้นพระเยซูจึงเป็นเพื่อนบ้านที่แท้จริงเพียงผู้เดียวของชายที่ถูกโจรปล้นนั้นหรือของมนุษย์ที่อยู่ในห้วงแห่งความตายจากผลของความผิดความบาปทั้งหลายนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่ได้อธิบายเพิ่มเติมในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า องค์พระเยซูนั้นไม่จำเป็นจะต้องตรัสอะไรอีก หลังจากผู้เชี่ยวชาญบทบัญญัติตอบคำถามพระองค์ เพราะว่าคำตอบของเขานั้นเป็นการสรุปวัตถุประสงค์ของเรื่องเล่าที่ตามมานั้นได้เป็นอย่างดี แต่มีปัญหาเพียงแค่ว่าผู้เชี่ยวชาญบัญญัติท่านนี้ไม่เข้าใจคำว่าเพื่อนบ้าน คุณผู้ฟังครับการเป็นสาวกหมายถึงการตอบสนองต่อพระคุณและความดีงามของพระเจ้าด้วยทุกสิ่งที่เรามีทุกสิ่งที่คิด ทุกสิ่งที่พูด ทุกสิ่งที่รู้สึกและทุกสิ่งที่กระทำรวมไปถึงการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยใจขอบพระคุณทั้งหมดที่เราต้องทำนั้นก็คือรักอย่างสมบูรณ์แบบ หากทำได้ตามนั้นก็ไม่จำเป็นที่พระเยซูจะต้องเล่าเรื่องอะไรอีกนะครับ แต่ว่าความรักของเรานี้มันไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าเรามีจิตใจแคบและก็มีธรรมชาติบาป ซึ่งหากจะระบุให้ชัดเจนขึ้นก็คือ เรามีธรรมชาติที่เห็นแก่ตัวและชอบเอาตัวรอดคนเดียว ไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำอะไรให้พระเจ้าต้องยอมรับเราอย่างที่บาเรียนคนนั้นได้คิดนะครับ คำอุปมาของชาวสมาเรียใจดีที่พระเยซูทรงเล่านั้นแสดงให้เห็นว่า ไม่มีข้อจำกัดหรือข้อยกเว้นในการดำเนินชีวิตด้วยใจขอบพระคุณ การที่เราจะต้องทำสิ่งใดมากน้อยแค่ไหน หรือเราควรจะทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรนั้น ไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอย่างที่ปุโรหิตและคนเลวีได้คิดกัน สิ่งสำคัญก็คือ สิ่งใดเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับเพื่อนบ้านของเรา อย่างที่ชาวสมาเรียได้แสดงออกให้เห็นอย่างไม่เห็นแก่ตัวไม่หวงสิ่งใดเลย การติดตามพระเยซูคือการดำเนินชีวิตด้วยใจที่รู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าอย่างมาก จนเราไม่เพียงแม้แต่จะหยุดคิดเพื่อว่าการรับใช้คนอื่นนั้นทำให้เราต้องสูญเสียอะไรบ้างและนี่ก็คือภาพของการตายต่อตนเองละทิ้งทุกสิ่งของตนเองแล้วก็แบกกางเขนตามพระเยซูไปนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าหากเวลานี้พระเยซูตรัสกับคุณว่า ท่านจงไปทำอย่างนั้นเหมือนกัน ท่านคิดในใจและตัดสินใจแล้วหรือยังว่าท่านจะกระทำสิ่งใดเพื่อตอบสนองพระบัญชาของพระเยซู เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ถ้า หากชีวิตฉันไร้พระคริสต์ให้ความห่วงใย แน่แท้ต้องมีราชไกล ในประเทศไปพ้นสังคม มองโลกว่าเสียวอารมณ์ลุ่มหลงโลกลมเกียรติยศเงินทอง ผีมารครอบครองพะโลกมนทินมนมอง ถ้าหากชีวิตฉันไร้พระคริสต์ทรงสถิตนำแน่แท้วิญญาณชอกช้ำคงไม่มีใครเลี้ยวมอง ด้วยเหตุความรักพระคริสต์ดลทุกดวงจิตที่พระทรงครอง สังคมอยู่ทองยอมโอบอุ้มรับโดยเต็มใจ ดูเถิดในสังคมพระเจ้า ช่างแสนชื่นใจ ยากที่จะหาเห็นมีสังคมอื่นไหน เทิดและทุนความรักเหนือยิ่งสิ่งใด จันลงรักประดับวิญญาณของความเป็นไทยเสรีนั้นให้เทียมกัน ถ้าหากดวงใจฉันไร้ความรักพระคริสต์ครอบครอง แน่แท้มันต้องจับจองกองประหารประหารพลัน ยุคใหม่ เล่ร้ายโลการวิวัฒนาการมันร้ายสังคม วิญญาณชนจมลงสู่ก้นเหวความมรณา ใจ ไม่ครวญหวนเอาใจใส่ เบื้องหลังชีวา อดีตผ่านมาลงเทินทางกว้างยังเคลา อานิจจา พระคริสต์ไม่ช่วยเราดวงวิญญาณจะถูกซาตาน รูกรานชิงเอาที่ไปแล้วเศร้าทรมาน ถ้าหากทางชีวิตไร้พระคริสต์เป็นคมสองทางแน่แท้เดียวได้ท่ามกลางความมืดมนอนทาการ น้อมขอบคุณพระวิญญาณพระคริสต์ประทานเพื่อสาธุชน นำวิญญาณพ้นรอดจากบ่วงแล้วพยามาร ใจ ไม่ครวญหวนเอาใจใส่ เบื้องหลังชีวา อดีตผ่านมาลงเดินทางกว้างยังเคลา อานิจจาหากพระคริสต์ไม่ช่วยเราดวงวิญญาณจะถูกซาตานรูกรานชิงเอาที่ไปแล้วเศร้าทรมาน ถ้า หากทั้งชีวิไร้พระคริสต์เป็นคมสองทางแน่แท้เดียวดายท่ามกลางความมืดมนนทาการ น้อมขอบคุณพระวิญญาณพระคริสต์ประทานเพื่อสาธุชน นำวิญญาณคนรอดจากบ่วงแล้วพยามาร